สวัสดีนะครับ ทุกคนนะครับ แฟนเพจแล้วก็แฟน YouTube ช่องนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีออเดอร์นะครับที่อัปเดตล่าสุดนะครับ ก็จากที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายสัปดาห์นะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ช่วง สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ก็คือ วันสงกรานต์นะครับผม ก็วันที่ผม อัดคลิปอยู่นี้เป็นวันที่เก้านะครับ เก้าเมษายนนะครับผม ก็ เป็นวันหยุดช่วง สงกรานต์นะครับ หลายๆคนที่ กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ตลาดทองคำปิดนะครับ ก็ปิดตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังให้ดูนะครับผมว่า คือที่หายไปนั้นผมไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ติดภารกิจนะครับ แต่ก็ยังมีการเทรดอยู่นะครับผม ก็ ถึงไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปนะครับ แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับ ก็ ทาง TikTok นะครับ ก็สวัสดีทางแฟนเพจแฟนไลฟ์แฟน TikTok TikTok นะครับ ที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับผม ก็ สำหรับ ทองคำนะครับ ผมก็ได้มีการเข้าออเดอร์นะครับ จาก ฝั่งนี้นะครับ ก็สังเกตฝั่งนี้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น บิตคอยน์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตลาดปิดนะครับ ก็มีบิตคอยน์ที่ คู่เดียวนะครับ ที่กำลังวิ่งอยู่นะครับ ในตอนนี้ก็คือ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับ ก็ส่วนของทองคำนะครับ ก็มีการปิดตลาดตั้งแต่วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็วันศุกร์ที่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ การปิดตลาดนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่านะครับ ผมก็เข้าออเดอร์ได้หนึ่งไม้นะครับ ที่หนึ่งเก้าห้าหก นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นมัน มีการขึ้นไปนะครับทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรครับทำอ่าไฮนะครับ ไม่ผ่านตรงบริเวณแถวสองพันแปดนะครับ ก็มีการอ่า ทะลุลงมานะครับ ทะลุลงมาที่ ราคาแถวๆประมาณหนึ่งเก้าสามหกนะครับ โซนแถวๆนี้นะครับ ก็ไม่ผ่านนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ อ่ามันจะยกอ่าในส่วนของ ไฮ นะครับ ก็คือ ยก ยกโลครับ พูดผิด ยกโลนะครับ ยกโลขึ้นไปนะครับ ยกโลขึ้นไปอีกรอบ แล้วก็ อ่าจะสังเกตได้ว่าไฮก็ต่ำลงนะครับ ไม่ผ่านไฮเดิมนะครับ จุดสูงสุดตรงนี้นะครับ ก็ เหมือนกับจะวิ่ง เหมือนเหมือนกับจะขึ้นนะครับ แต่ก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ไม่สามารถผ่านไฮได้ ก็ จะวิ่งแบบทรงสามเหลี่ยมนะครับ ก็ จะมีการอ่าลงมาอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตตี trend line ให้ดูนะครับ ก็ trend line ของผมนะครับ ก็สามารถเอาไปตีหรือทำตามกันได้นะครับ ก็จะมีการวิ่งนะครับในกรอบ ในกรอบอ่าสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ ผมก็มีการวางออเดอร์ไว้จุดหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นไป จากที่ขึ้นไปนะครับ ก็ไม่ผ่าน high เดิม ก็ลงยังลงมาต่อนะครับ ลงมาแถวๆว่าโซนนี้นะครับ จะเป็นอ่าในเรื่องของ demand zone ซะเยอะกว่านะครับ demand zone ในส่วนนี้นะครับ ส่วนฝั่งสูงข้างบนนะครับ ก็จะเป็นของโซน supply นะครับ ใครที่อ่ายังไม่รู้จัก demand supply ก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้เลยนะครับสำหรับอ่าพี่ๆมือใหม่นะครับสำหรับมือเก่านะครับที่อ่าเทรดเป็นก็สามารถอ่าชมคลิปต่างๆก็ได้อีกนะครับ ในทาง YouTube ช่องของผมนะครับผม ก็ผมได้ทำการวางโซนไว้ตรงออเดอร์นะครับ ที่วางไว้ตรงโซนบริเวณแถว หนึ่งเก้าห้าหก นะครับ ตอนนี้ก็ราคาปัจจุบันนะครับ มีการดีดขึ้นไป ดีดขึ้นไปที่อ่าสองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งมันทะลุ high เดิมนะครับ high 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 เดิมก่อนหน้านั้นนะครับ เป็นทรงอ่าขาอ่าขาขึ้นนะครับ อย่างที่เห็นนี่ครับ ก็ทะลุ high ตรงนี้นะครับ ทะลุตรงนี้ปุ๊บ ผมก็อ่าพอดีมันย่อลงมาอีก ผมก็เลยดัก buy อีกราคาหนึ่งที่ยอดนี้นะครับ แต่ก่อนตลาดปิดนะครับ วันอ่าวันพฤหัสนะครับ เช้าวันศุกร์นะครับ ก็มีการติดออเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ปิดปิดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งทองคำนะครับ ผมยังมองว่านะครับ อาจจะไปถึงอ่า สองพัน ถ้าดูนะครับ ขึ้นมาก่อนหน้านั้น อันนี้วีคนะครับ อยู่ที่ สองพันหกจุดหนึ่งเก้า นะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันที่ สองพันเจ็ดร้อย นี่ทองคำได้ผ่านนะครับ ได้ทำมา ไฮ อ่า ไฮยังไม่ผ่านจุดนี้นะครับ จุดที่ขออนุญาตลบออกก่อนนะครับ จุดที่บริเวณที่สูงสุดคือ สองพันสามสิบสอง นะครับ ซึ่งผมมองว่าทองคำนะครับ อาจจะพุ่งขึ้นไปที่ สองพัน สองพันห้าสิบ จะมีให้เห็นไหมครับ สองพันห้าสิบ ก็คือ หรือ สองพันหกสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้แท่งวีคนะครับ ได้มีการย่อลงมานะครับ ขึ้นไปตรงนี้บริเวณนี้ก็แล้วก็ย่อลงมาที่ปิดที่ราคา อ่าราวๆสองพัน สองพันแปด สองพันแปด สองพันเจ็ด นะครับ ประมาณสามเหรียญ ที่ลงมานะครับ ซึ่งผมมองว่านะครับแรงบายยังคงมีอยู่นะครับผม ก็พี่ๆท่านไหนที่ยัง เทรดหน้าเก็บหน้าเซลล์สั้นๆก็สามารถทำได้อยู่นะครับ แต่ให้ระวังนะครับ เพราะว่าทองคำนะครับ หน้าบายก็ยังคง มีแรงบายเยอะนะครับ เยอะพอสมควรนะครับสำหรับ ทองคำนะครับ มาดูวันจันทร์นะครับ มาลุ้นวันจันทร์ว่า จะมีการ ปรับตัวขึ้นอีกได้หรือไม่นะครับสำหรับทองคำนะครับผม ก็ ออเดอร์ที่ผมมีก็อยู่สองไม้ที่เห็นนะครับ ก็ สองไม้ที่ ที่ติดออเดอร์ไว้นะครับ ครับ ก็ มาลุ้นนะครับสำหรับใครที่ตามผมนะครับ ผมก็จะพยายามอัพ คลิปลง ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการติดภารกิจนะครับจึงไม่สามารถทำคลิปวิดีโอ ลงให้พี่ๆได้รับชมกันได้นะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทย อีกครั้งนะครับ ก็ใครที่เดินทางกลับบ้านหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ขอให้ มีความสุขสนุก ในการ เที่ยวนะครับ ก็กลับมาก็ค่อยมา สู้ต่อกันอีกครั้งนะครับสำหรับการเทรด นะครับ Forex นะครับ ก็มีพี่ๆคอมเมนต์ถามมาว่า คู่อื่นได้เล่นหรือเปล่านะครับ ผมก็ ยังไม่ ยังไม่เล่นนะครับ คู่เงินอื่นๆนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะ โฟกัสที่ คู่ของทองคำนะครับ ก็คือผมเทรดทองคำเป็นหลักนะครับ ก็ ไว้ติดตามชมนะครับ คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับไม่มีการ ชี้ชวนหรือชักชวนให้มาลงทุนนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการสนับสนุนระดมทุนให้มาเทรด Forex นะครับผมก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนะครับ เพราะการลงทุนคือเงินของคุณนะครับ อาจจะได้มากหรือ อ่า ลดมูลค่าอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ ก็โปรดศึกษาหาข้อข้อมูลนะครับ ก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ